สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ พ่อค้าหัวใสทำสติกเกอร์รูปพระมหาไพรวัลย์ขาย ก่อนทักส่วนตัวถาม หลวงพ่อจะจับไหม โซเชียลอดขำไม่ได้หลังมีพ่อค้าหัวใสทำสติกเกอร์รูปพระมหาไพรวัลย์ออกขาย พร้อมทักข้อความหาพระมหาไพรวัลย์วอนจะจับพร้อมยอมรับขายดี พร้อมเปิดภาพร้านให้คนไปอุดหนุน วันที่ สี่ พฤศจิกายน เพจพระมหาไพรวัลย์วรวัณโณได้โพสต์ภาพบทความสนทนากับพ่อค้าสติกเกอร์รายหนึ่ง ซึ่งได้ทำสติกเกอร์เป็นรูปของพระมหาไพรวัลย์ออกขาย โดยได้ทักข้อความแชทมาหาพระมหาไพรวัลย์ส่วนตัว พร้อมพิมพ์ข้อความระบุว่า หลวงพ่อจะจับผมไหมครับ ทำเอาพระมหาไพรวัลย์พิมพ์หัวเราะก่อนถามว่าขายที่ไหน พ่อค้าได้ตอบทันทีว่า ตลาดนกฮูก ซึ่งตั้งอยู่ถนนเลี่ยงเมือง ตำบล บางกระสอ อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี และเน้นย้ำอีกครั้งว่าหลวงพ่ออย่าจับผมนะครับ โดยได้ตอบกลับทันทีเช่นกันว่า บ้า ใครจะจับ พร้อมถามขายได้ไหม พ่อค้ารายนี้ตอบว่า ขายดีครับหลวงพ่อ ซึ่งตรงนี้พระมหาไพรวัลย์ได้พิมพ์ในช่องแสดงความคิดเห็นว่า จะแจ้งจับเพราะเรียกหลวงพ่อนี่แหละ ก่อนระบุข้อความเพิ่มเติมว่า ห้าห้าห้า สภาพ สงสาร ทั้งนี้ได้มีการโพสต์ภาพร้านขายสติกเกอร์ดังกล่าว ในช่องแสดงความคิดเห็น มีคนเข้ามากดไลค์กดแชร์กันอย่างล้นหลาม ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก เอ็ม จี อาร์ Online ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ